ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็เนี่ยค่ะเก็บ ตอนนี้แปลงนี้ตรงนี้ก็คือที่ของวัดนะคะ เก็บนิดนึงตัดหญ้าใน การตัดหญ้าของต้นไม้ไม่เป็นแถวเป็นแนว วิธีตัดของน้าแก ตรงไหนแยงได้เข้าไปก็จะแยงให้หมด เนี่ยค่ะ เพราะถ้าเป็นยาป่ายางปกติแล้วเราพื้นที่แคบด้วย ไม่เป็นแถวเป็นแนวด้วยส่วนหนึ่ง ว่ายากไหมก็ไม่หรอก สบายแหละ เมื่อแข้งเมื่อขานิดหน่อย อันนี้เดี๋ยวตัดหญ้าตรงนี้เสร็จเราไม่แน่ใจว่าจะต้องไปตรงไหนต่ออีกนะคะ ของที่วัดเพราะว่า พระเขาคุยท่านคุยกับนักคนขับค่ะ แต่กล้องไม่ยุ่ง มองแล้วมันไม่เหมาะไม่ควร <laughs> เราเป็นผู้หญิงด้วยแล้วเออไปยืนประเต้นประเจอคุยอยู่ไม่ได้แล้วอย่างนักคนขับ แกควรทำงานสั่งนักคนขับอ่ะดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเป็นคนแบบ เราเราปกติธรรมดาไม่ใช่พระตากล้องไปยืน ผ่านแล้วยืนคุยด้วยแล้ว อันนี้ไม่ดีกว่า แล้วงานนี้นะคะอย่างที่บอกว่า เราไม่คิดเงินนะคะไม่คิดแต่ของคนขับนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราตัดชั่วโมงให้แกอยู่แล้ว แต่ในค่ารถค่าอะไรไม่คิดไม่เก็บ งานไม่ใช่มากมายเทียค่ะ ถึงมากก็บางทีมาเป็นวันก็ไม่คิดเหมือนกันแหละ สี่ห้าชั่วโมงก็ไม่คิด ช่วงที่ว่าทำทางใหม่ๆนะคะหลายชั่วโมงอยู่วันวันหนึ่งนะ บางทีมาสามวันติดกันอะไรเงี้ย ช่วงนั้น นี่นะคะการเก็บ แปลงงานเล็กๆแล้วก็ ไม่เป็นแถวเป็นแนว ของน้าคนขับ เดี๋ยวตากล้องจะให้ดูไอ้นี่ อยู่ข้างหลังไม่ได้อันตราย ให้น้าแค่พ้นก่อน เดี๋ยวเราเสร็จแปลงนี้นะคะเดี๋ยวเราไม่เสร็จแปลงนี้เสร็จของวัด เราจะไปตัดแปลงของ ค้างงานงานงานคิวเราต่อ อันนั้นเหลือในอกอะ ซอยหมดแล้ว การเก็บส่วนงานเล็กๆที่พื้นที่ไม่กว้างแล้วก็ คับแคบ แล้วก็ยางไม่เป็นโสดเป็นแนวต้นไม้ไม่เป็นโสดเป็นแนว ก็จะประมาณนี้นะคะประมาณนี้ตากล้องลิ้นพันแล้ว ได้กลิ่นเหมือนเขียวๆเหมือน นี่นะคะร่องน้ำ คลองน้ำน้ำมันไหลมาจากข้างบน ไหลลงไปข้างล่างอันอันนี้อันนี้ฝั่งนี้ข้างล่างนะคะไหลลงไปเนี่ยมันจะมีขุมเป็นแอ่ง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 ใหญ่เลยข้างล่าง โอ้ย ตรงนั้นจะปลาเยอะลูกปลาเยอะ แต่เขาอยู่ในเขตวัดเนี่ย เลยไม่มีใครทำอะไร เนี่ยจะไหลลงไปเนี่ยช่วงหน้าฝนอะน้ำจะเยอะขุม นี่หน้าหน้าเอ้ยตอนจริงๆตอนนี้ก็หน้าฝนอะเนาะแต่ฝนไม่ค่อยตกมันก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่ ช่วงหน้าแล้งก็น้ำจะไหลประมาณนี้แหละค่ะ ช่วงที่ฝนเยอะๆน้ำจะเยอะกว่านี้น้ำมันมาจากบนเขา อาการเก็บงานพื้นที่แคบๆสั้นๆ หนาตีโค้งไกลเอาไปทางไหนต่อ อ๋อตรงนี้ยังไม่หมด หนีก่อนแล้วค่ะ อ๋อลุนไม้ค่ะลุนไม้ เนี่ยแหละค่ะ การเก็บงานโสดสั้นๆแคบๆพื้นที่แคบๆไม่ใช่เรียกว่าโสดได้แล้วเพราะว่ามันไม่เป็นโสดเป็นแนวเรียกว่าพื้นที่แคบแล้วกันค่ะ เอ้ยบังบังบัง หาพุ่มไม้บังก่อน สารภาพเลย ตากล้องได้กลิ่นเหมือนต้นต้นต้นเทียมอะ กลิ่นเหม็นเขียวอ๋อต้นนี้บอก น่าจะใช่ต้นใหญ่ๆเนี่ยเปลือกเขาเนี่ย แดงๆเนี่ย เออ อ่ะเหลือฝั่งนี้นะนิดนึง จะแยกเข้าไปหรือว่าจะกวาด อย่าไปแช่งต้นเรียนนะนะเรียนยิ่งใจอ่อนใจน้อยอยู่ด้วย ต้นเรียน พูดยากนะ พยายามตั้งแต่ตรงนี้มา พื้นที่แม่อำนวยจริงเลย ต้นไม้มันเยอะแล้วมัน ไม่เป็นแถวเป็นแนวแล้วมันก็คับแคบ นิดนึงก็เลยต้องช้าๆหน่อย ดูต้นเรียนต้นนี้อย่างสูง ที่เหลือน่าจะลำบากแล้วเนี่ย ลำบากแล้วค่ะไม่ได้แล้ว ได้ประมาณนี้แล้วค่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะแล้วขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะข้างในน่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันมันไม่กว้างพอแล้วก็ต้นไม้มันระเกะระกะค่ะมันเป็นเป็นแถวเป็นแนวนะคะเหลืออยู่หน่อย แล้วอันนี้นะแกตัด ตัดตรงทางนิดนึงมาก็ น่าจะจบไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยว ไปตรงไหนต่อค่อยว่ากันอีกที เพราะว่ายังมีหลายจุดอยู่ ที่วัดนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะเจเก้าศูนย์สวัสดีค่ะ